โอเค วันนี้คือจะมาลองกิน vegan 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 เชื่อปะคิมไม่เคยคิดเลยว่าสภาพตัวเองตอนออกกำลังกายเนี่ยมันจะทุเรศขนาดนี้ จะได้มาอัดวิดีโอแล้วก็มาดูวิดีโอเองถึงจะได้รู้ว่ามันทุเรศจริงๆ
ไก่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  อุ้ย อร่อยไหม
มื้อเช้าวันนี้ครีมลองทำสลัด crispy tofu นะคะ ก็คือสลัดเต้าหู้ทอด เริ่มแรกก็คือการเตรียมผักสลัดนะคะ ทุกคนครีมใช้วิธีทางลัดเลยก็คือไปซื้อสลัดที่ตลาดต่อไปก็หั่นอะโวคาโดใส่ลงไปเลยนะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมเต้าหู้นะคะ เราเต้าหู้แข็งนะ หั่นเป็นท่อนๆๆๆๆเอ้ยหั่นเป็นชิ้นๆๆๆนะคะ ส่วนผสมมีไม่เยอะเลยก็มีซีอิ๊ว มีผงกระเทียม แล้วก็มี nutritional yeast นะคะ ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ถ้าเกิดใครไม่มี ก็เริ่มจากเอาเต้าหู้นะคะ ไปจุ่ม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 ลงในซีอิ๊วก่อน เสร็จแล้วก็เปลี่ยนไปจุ่มในผง nutritional yeast ที่ผสมกับผงกระเทียม ทำสัก 4-5 อัน แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อทอดอบความร้อน หม้อทอดความร้อน หม้อทอดอะไรไร้น้ำมัน ระหว่างที่ครีมกำลังรอให้เต้าหู้ของครีมมันสุกแล้วเนี่ย ครีมก็มาดูที่สลัดนะคะ คือครีมรู้สึกว่าสลัดมันน้อยไป ครีมก็เลยเติมผัดผักที่มีทำลงไปนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เห็นไหมอันนี้คือตำแตงกวาที่มีทำนะคะ ครีมก็ใส่ไปด้วยเพิ่มความแซ่บลงไปให้กับสลัด พอเราใส่เต้าหู้เสร็จแล้วเราก็จบด้วยน้ำสลัดนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออร่อยที่สุดในโลกในหัวใจ ครีมกินเมนูเนี้ย อาทิตย์หนึ่งติดๆ ไม่โกหก อยากให้ทุกคนได้ไปลองกินกันทุกคนมันอร่อยมากๆเลย อันนี้ก็คือของหวานหลังของคาวนะคะ ก็คือมันเชื่อมกินนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอ สแน็ควันนี้คิมจะทำเป็นเหมือนมันฝรั่งทอด แต่เป็นมันหวานนะ วันนี้คิมได้มันส้มมาทุกคน แต่คิมแนะนำว่าทุกคนเอามันที่ข้างในเป็นสีเหลืองทุกคนมันจะรสชาติอร่อยกว่าหวานกว่า เอามาหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะทุกคนเหมือนแบบแผ่นมันฝรั่ง จริงๆก็คือไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ทุกคน ไปใส่ในหม้ออบความร้อนอะไรอย่างนั้นได้เลย แต่ว่าครีมก็คือไม่รู้จะใส่ทำไม แต่ก็มีน้ำมัน มีผงกระเทียม มีผงปาปริก้า อะไรเยอะแยะไม่รู้ แล้วก็คลุกๆๆๆๆใส่ลงไปในหม้ออันเดิมนะทุกคน แล้วก็ทอดประมาณ 10-20 นาที ค่อยๆมาดูด้วยกัน เผื่อมันสุกเกินไปหรือว่ายังไม่สุก ซ้ำนี้แหละ
พูดไปตั้งนาน กดไปอัด slow motion ต้องพูดไหม
ก็คือเดี๋ยวเราจะ retake ใหม่ rerun ใหม่อีกรอบนึงนะทุกคนก็คือครีมเราจะบอกว่าอันนี้หน้าครีมไม่ได้มันนะคะครีมแบบทาครีมกำลังจะนอนแล้วตอนนี้ตี 2แล้ว แล้วครีมเนี่ยก็คืออยู่ในอ้อมกอดของผ้าห่มนะคะ ทุกคนเห็นไหมครีมนอนอย่างนี้นะทุกคนเพราะว่าใครเป็นเหมือนกันมั่งเวลาเรากลัวผีไงเราก็จะต้องคุมให้หมดทุกอย่างว่าเราจะได้รู้สึกว่าเราปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหมดอันนี้นี่กูกดวิดีโอจริงๆเลยยังเวลาเรานอนใช่ไหมทุกคนเราก็นอนอย่างนี้ ปิดอย่างนี้ให้เหลือแค่จมูกอย่างเดียว โอเค มาเข้าเรื่องกันนะทุกคนก็คือชีวิตทุกคนตอนนี้นะคะ ก็คือคิมรู้แหละว่ามันก็คงจะน่าเบื่อมากๆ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 วันวันหนึ่งก็ไม่ทำอะไรก็คือนอนอยู่บ้านบางคนก็คือ work from home แล้วเดือนนี้คิมก็รู้แหละว่าคิมลงคลิปน้อย เดือนนี้น่าจะไม่เกิน3คลิปอะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตมันน่าเบื่อทุกคนไม่รู้จะถ่ายอะไรไอคลิปเนี้ยในคิมรู้สึกว่า มันแบบเป็นคลิปแบบก็ไม่รู้ว่ามันดูมันเหมือนไม่ค่อยมีอะไรมีก็คือมีแค่คลิปแบบครีมทำอาหารทำเมนูอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นหน้าครีมน้อยครีมก็เลยตัดสินใจมาถ่ายวิดีโอแบบอัปเดต real time ให้ทุกคนเห็นนะคะ อย่างนี้คือตอนนี้ครีมนอนอยู่ทุกคนกำลังตัดวิดีโอนะคะครีมได้เอาภาพเอาวิดีโอ ที่ครีมได้ถ่ายเอาไว้ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ครีมรู้สึกว่ามันตลกอะไรเงี้ยเอามาให้เพื่อนๆดูกันทุกคนเพื่อนๆอาจจะได้ยิ้มได้บ้างเนาะเพราะว่าทุกวันนี้แม่งแย่มากเลยอะไรเงี้ยพูดแล้วโอเคตอนนี้ถ่ายถูกแหละโอเคไปดูคลิปกัน
ถ่ายวิดีโอเลยถ่ายวิดีโอเลย
ฟ้าแดงแดง
เอ๊ะเอ๊ะลูกแฝด
สวัสดีฮะครูครับวางเลยจ้า
ให้มันไปคิดก่อนค่ะ
เดี๋ยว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 อะไรนะ
ให้เวลาเขาไปคิดก่อน
เมื่อกี้ไม่ได้พูดคำนี้นะ
ให้มันไปคิดก่อนค่ะ
ร้อนจริงๆเลยที่นี่
สายจะหลุดแล้ว
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับเดี๋ยวมันไม่ค่อยได้ยินขอโทษ
ออกสายจะหลุดแล้วสายจะหลุดแล้วสายจะหลุดแล้วสัญญาณไม่ดีแล้วสายจะหลุดแล้วหลุดไปแล้วสายหลุดแล้ว เรียบร้อย
ฮัลโหล ฮัลโหล สั่งผักกรอบหน่อย ฮัลโหลไม่เห็นมีใครพูดเลย ฮัลโหล กดเลขก่อน ตีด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 ฮัลโหล ผักกรอบ2ถุง เอ้ย ลิ้นละลิ้นน่าเกลียดอะ มันงับจิตเดียว เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว นี่เอาไปเลยนี่ นี่ นี่
มื้อเที่ยงนะคะทุกคนเราก็กำลังจะพยายามทำ Banana Coffee Ice Cream เมนูนี้อาจจะต้องแช่กล้วยนะคะ แช่ในช่องฟรีซไว้สักวันหนึ่งก่อนที่จะทำเมนูนี้อะเราใส่กล้วยเข้าไปใส่นมอัลมอนด์เข้าไป ใส่ผงกาแฟคิมย้ำว่าต้องใส่ผงกาแฟนิดเดียวนะทุกคนไม่ใช่ว่าเหมือนในภาพคิมไหมคิมใส่เยอะมากคิมใส่ไป2ช้อนชามั่นใจมาก แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตนะคะลงไปสรุปปั่นออกมาสีแม่งเหมือนขี้เลย รสชาติคือขมปี๋ขมปี๋เปรี้ยวปลายลิ้นก็คือทิ้ง กินได้นิดหน่อย กินได้นิดหน่อย แต่ภาพสวยโอเคเลยทำเพื่อมาถ่ายรูปอย่างเดียวอ้ออันนี้ก็คือโรยกราโนล่าช็อกโกแลตนะคะทุกคน ก็คือรู้สึกว่าครั้งหน้าคือถ้าเกิดใครจะทำคือใส่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆแบบปลายช้อนชานะทุกคนนะจำเอาไว้ วันนี้คิมทำได้ดีนะทุกคนคิมทำได้ดีคิมท่องกับตัวเองตลอดว่า I can do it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  I can it ใครไม่ love หมูมั่งนะ ใครไม่ชอบกินสันคอ ใครไม่ชอบกินเต้าหู้ชีสใครไม่ชอบกินเบคอน ใครไม่ชอบกินซุกิยากิ แต่ไม่เป็นไร วันนี้ถือว่าอย่างน้อยก็ทำผ่าน มื้อเช้า มื้อเที่ยง snack ทุกคน แต่ว่ามัตตบะแตกตอนเย็นไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าเราลองใหม่นะ ตั้งแต่ทำคลิปมาไม่มีคลิปไหนเลยที่กูทำสำเร็จสักคลิปเลยทุกคน
Magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja. Klappa takten alla magra barn, full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn, full fest, full fest hela.